สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันที่อยู่เขื่อนลำปาวนะคะ ที่สาวกาฬสินธุ์ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นที่พักของ เขตโครงการสูบน้ำเขื่อนลำปาวนะคะ จะมีให้ แขกที่มาเยือนมาพักผ่อนห้องก็สะดวกสบาย สะอาดดี กว้างขวาง ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้า ก็จะมี ตอนเช้ามาก็จะมีกาแฟแล้วก็มีข้าวต้ม เลี้ยงรับรอง บรรยากาศยามเช้าของเขื่อนลำปาวนะคะ ก็จะมี พี่ๆเพื่อนๆบางท่านก็จะบิน เล่นเช้าๆกินลมชมวิว หลังจากเมื่อวานที่บางท่านก็ไม่ได้บินบางท่านก็ได้บิน เช้าๆก็ ขึ้น บินแต่เช้า ที่เห็นอยู่ก็จะมีสองลำ ที่บินอยู่ ตอนนี้ ลมจะแรงสักหน่อยดูจากอาการล่มจะ ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ ตอนเช้าก็จะมีประชาชน มาวิ่งออกกำลังกาย นี่ก็จะเป็นสันเขื่อน แสงแรกของเขื่อนลำปาวเช้านี้ที่เขื่อนลำปาวนะคะ เมื่อคืนพวกเราชาวร่มบินกาฬสินธุ์ก็พักกันที่ อาคารหนึ่ง ค่ะก็เก็บบรรยากาศมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ